คุยเรื่องเบาๆแต่เป็นไฮไลท์ หมอศิระ
กราบนมัสการ ท่านอาจารย์ ครูบาทุกท่านนะครับแล้วก็ญาติธรรมทุกท่านนะครับ ก็ตามทฤษฎีนะครับใครส่งการบ้านแล้วก็ต้องมาส่งการบ้านต่อหน้าคนอื่นต่อห้ามส่งกันสองคน ผมเล่าก่อนนะครับผมเป็นลูกศิษย์หลวงตาหลายปีแล้วครับแล้วก็ ผมเริ่มจากหลวงตาไม่ยอมคุยกับผม เห็นว่าหน้าวันแรกท่านก็เดินออกไปเลยไม่ไปหมอเหนื่อยกำลังเหนื่อยอยู่ขอเดินออกไปก่อน <laughs> ไม่คุยด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเล่าไปฟังวันนี้มัน ไม่ได้เกี่ยวกันว่า ต้อง ดีมากน้อยมากอะไรครับถ้าเกิดเราเชื่อมั่นในศรัทธาในพระพุทธเจ้าเนี่ยผมคิดว่า ท่านทั้งหลาย ก็จะเข้าใจครับ ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วผมเพิ่งบอกหลวงตาว่า สิ่งที่จะเล่าให้ฟังเมื่อกี้ ที่จะเล่าให้ฟังต่อไปเนี่ยครับก็ไม่กล้าเล่าเหมือนกัน แต่ก็จะเล่านะครับเพราะว่า สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมจะมีพุทโธอยู่ในใจเสมอคือผมมีสติจะใช้พุทโธใช่ไหมครับแล้วก็เราก็เรียนมาอย่างนี้ใช่ไหมครับมีสติมีพุทโธแล้วก็สัมปชัญญะคือเมื่อไหร่ที่เราเคลื่อนออกไปจากพุทโธเราก็จะรู้ว่าเรามี ถ้าไม่มีพุทโธคือสติหายแล้วเกิดขึ้นออกจากพุทโธก็คือมีสัมปชัญญะก็คือรู้ว่ามันเคลื่อนออกไปแต่มันมีพุทโธอยู่ ก็จะเห็นตัวผู้ภาคชัดเจนขึ้นคือมันดังขึ้นเรื่อยๆคือ ยิ่งเห็นก็ยิ่งดังขึ้น คำพูดที่ซ้อนกับพุทโธเนี่ยก็จะดังขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เมื่อคืนนะครับ มันก็มาเถียงกับผมคำพูดนะครับก็เถียงว่าเอ้าเราอยู่พุทโธอยู่เนี่ยอยู่พยายามจะฝึกสติใช่ไหม อ่ะ เอาไม่พุทโธก็ได้ไม่ถูกก็สติก็ไม่มีสิ ใช่ไหมครับเมื่อคืนก็ ทะเลาะกันตรงนี้ครับแค่ตรงเนี้ยทะเลาะกันในสมองผมเนี่ยเยอะมาก ผมก็บอกงี้ งั้นฉันอาราธนาพุทธเจ้ามาพุทโธเลย ฉันไม่ได้พุทโธเอง โอ้แล้วเจ๋งมากครับ มีเสียงพุทโธเพราะๆขึ้นมาในใจผมแค่พุทเนี่ยครับปิติทั้งห้องเลยครับแล้วก็โททั้งห้อง ผมว่าโอ้ เจ๋งได้ส่งการบ้านหลวงตาแล้วมีของแปลกไหม <laughs> หลวงตาแล้วเดินไปใน ข้างหลังครับที่มีสวนผักอยู่ แล้วผมก็แปลกใจเดินสวนผัก ท่านอาจารย์ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเปยอะไรฉีดยาฆ่าแมลงเลยมันก็ไม่ค่อยกัดเนาะ แล้วเดินไปเอ้า มะนาวก็สวย คือหลวงตาทำให้มันสวยอ่ะ คือพลังเมตตาของท่านออกไปครับคิดว่าเมตตานะครับ น่าจะเป็นพลังธรรมชาติผสมออกมาด้วยครับ อ๋อก็คือ พลังมัน เป็นส่วนเดียวกันระหว่างพืชเราต้นไม้หลวงตาก็เดินไปก็แลกพลังกันตลอดเวลา แล้วก็ลงมานั่งคุยกับหลวงตาว่า หลวงตาครับผมมีความรู้ใหม่เรื่องอันนี้นะครับ <laughs> กะว่าเจ๋งมากเลย หลวงตาเขาบอกว่า หมอยังแยกระหว่าง หมอ กับ พระพุทธเจ้าอยู่ คือเรายังแยก ระหว่างเรากับเขาครับเหมือนกับหมอติระกับน้องๆหรือพี่ๆทั้งหลาย ตอนเนี้ย จริงๆอันเนี้ยมันเป็นสมมุติทั้งหมด วิมุตติคือเราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน และเป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่เกิดมาทั้งหมด และพระอริยสงฆ์และพระธรรมทั้งหมด พอถึงประโยคเนี้ย ผมรู้สึกว่า ผมได้ตัดอสงไขยไปเยอะเลยถึงเมื่อกี้ คือถ้าเกิดประโยคนี้ไม่ออกเนี่ยผมก็ยังเข้าใจว่า พระพุทธเจ้าพุทโธให้ผมใช่ไหม มีสติอยู่ฮะ ไม่ใช่ เรายังมีตัวแยกออกจากท่านอยู่เรามีตัวเราและแยกออกจาก พระพุทธเจ้าแต่เรา เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันทุกคนทั้งหมดทั้งโลกทั้ง จักรวาล หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้เข้าใจว่า เมื่อไหร่มีกู หรือเขา มันไม่ใช่ปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะจริงๆเนี่ย มันไม่มีทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมด ก็จะทำให้รู้ว่าเมื่อไรเราหลงไงที่ผมหลงตอนนั้นว่าผมมีพุทธเจ้าแล้วก็มี สิ่งเกิดดับอยู่เนี่ยครับมันเป็นการหลงแบบหนึ่ง ซึ่งก็ กราบเรียนหลวงตาว่า ตรงนี้คงติดกันเยอะ เพราะว่า ใครจะกล้าสอนว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธเจ้าแล้วพระเจ้า คือมันไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งคือมันเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วอะ ไม่ใช่เราไปทำให้มีส่วนหนึ่งนะ คือมันเป็นอันเดียวกันอยู่แล้วไงเอโกธัมโมเป็นอยู่แล้วมันไม่ใช่แบบเราไปสร้างเอโกธัมโมขึ้นมา คือมันมีอยู่แล้วอะ แล้วเป็นอันเดียวกันน่ะ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปทำให้ไปเป็นอันเดียวกัน หรือเราไปส่วนหนึ่งของท่านหรือเป็นส่วนหนึ่งของเรา คือทั้งหมดมันอันเดียวกันอยู่แล้วไง คือมันง่ายซะขนาดนั้นน่ะ มันก็เลย อึ้งไปครับ แล้วก็เมื่อกี้คุณแม่ชี
กี่เมา
เมาก็มาเล่าเรื่องส่งการบ้าน ก็ยิ่งเข้าใจว่า ตอนแรกผมจะพยายามจะอธิบายอย่างเงี้ย เหมือนแม่ชีเมาแหละ <laughs> ผมก็เลยเข้าใจว่าโอ้ไม่ใช่หรอกก็อธิบายให้ฟังก็จากที่ผมผ่านมาก็อธิบายให้ฟังไปเลย อยากให้ท่านทุกท่านเข้าใจธรรมชาติที่เป็นจริงเท่านั้นเอง ไม่มีใครเป็นอาจารย์ใคร หรือไม่มีใครมาสอนใคร เหมือนแค่ผมว่าผมเข้าใจธรรมชาติ ในธรรมชาติจริงๆมันเป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยมาเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะเรียนบอกว่าการมีครูบาอาจารย์ระดับสูงเนี่ย ดีมากคือผมเนี่ย ฟังอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ผมเข้าใจหมดทุกอย่างที่เขาเล่ากันอยู่ตอนเนี้ย แต่มาถึงก็บอกว่าเอ้าไม่ใช่ <laughs> แสดงว่า อย่าไปเชื่อความคิดเรามาก นะครับ แล้วผมก็ถามหลวงตาว่าเอ๊ะตรงนี้มัน มานะเนี่ย มัน ยากแล้วก็ส่งการบ้านกันยากด้วยตรงเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่หาฟังได้ยากมากครับ ว่าการเห็นมานะตัวเองเป็นยังไงนะครับ แล้วอย่างที่ท่านอาจารย์อาทิตย์เล่าให้ฟังเรื่องข้ามผู้รู้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ ไม่ได้มีอะไรนะมันก็คือ ท่านอธิบายถึงผู้รู้อยู่ซึ่งเป็นสังขารแบบหนึ่งแต่วันนี้อธิบายถึงธาตุรู้ ซึ่งมันอยู่ด้วยกันเนี่ย นะครับ มันก็จะต่อกับจริงๆมันเสียง เรื่องที่ต่อจากท่านอาจารย์อาทิตย์เมื่อฝ่ายที่แล้ว 3-4 วันที่แล้ว ซึ่งก็อึ้งไปเหมือนกัน ก็ งั้นถ้าเกิด หลังจากนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากจะ อธิบายธรรมะเนี่ย ผมว่าก็อธิบายจากใจไปเลยครับง่ายดี จากใจที่เมตตาให้กับเขาครับผมก็ เมตตาของไม่ใช่ของผมเนี่ยนะครับของ จากพระพุทธเจ้าพระธรรมอริยสงฆ์ทุกท่านผ่านเราแล้วก็ผ่านไป แล้วก็เรียนหลวงตาว่า อุ้ยทำไม บางท่านเห็นพระพุทธเจ้าก็บรรลุธรรมเลยโอ้ก็ท่านก็ บารมีท่านเต็มที่นะครับ แค่ท่านเห็นพระเจ้าก็จิตสู่จิตก็จบไปเลยไงครับ เพราะฉะนั้นที่จะบอกจะไปรอถึง พระเจ้าองค์หน้าเนี่ยไม่มีทางหรอกครับท่านต้องมีบารมีต้องแบบ แทบจะบรรลุอรหันต์อยู่แล้วล่ะถึงจะไปเจอท่านที่คราวหน้าถ้าเกิดยังไม่ใกล้บรรลุอรหันต์ไม่ต้องคิดว่าจะไปเจอ เสียเวลาคิด เพราะตอนนั้นต้องแบบเต็มสุดๆคืออีกนิดนึงอ่ะใส่แค่ ผง ผมลงไปนิดนึงก็บรรลุธรรมแล้ว นะครับถ้าท่านไหนคิดอย่างนั้นเนี่ยคิดว่าเป็นอวิชชาอย่างรุนแรง คือถ้าเกิดว่าไม่ฝึก หรือให้ฟังสัจธรรมให้เข้าใจในณปัจจุบันเนี้ย หรือณขณะเนี้ย ก็ถือว่า ประมาทมาก แล้วใครคิดว่าจะต้องไปทำอะไรต่อ จากอันเนี้ย เดี๋ยวจะเข้าใจเพิ่มขึ้นเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์อาทิตย์กราบเรียนนะครับว่าก็เข้าใจผิดอีกครับ นะครับ ของมันมีแค่สองอย่างจริงๆครับ นะครับ แต่ต้องสังเกตเอง นะครับ ต้องสังเกตเองสังเกตไม่ออกก็มาถามครูท่านอาจารย์ <laughs> ผมก็สังเกตตัวเองไม่ออก แต่ก็ต้องเริ่มด้วยศรัทธานะครับทั้งหมดนี้คือทั้งหมดเนี่ยผมไม่มีความรู้อะไรเลยครับผมแค่ศรัทธาอย่างเดียว ศรัทธาใน การที่พระพุทธเจ้าท่านมาเห็นความจริงอย่างเงี้ยศรัทธาว่าท่านเห็นจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยศรัทธาแค่นี้เองจริงๆนะครับไม่ต้องใช้อย่างอื่น ศรัทธาล้วนๆฟังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร ศรัทธาล้วนๆนะครับเดี๋ยวก็เข้าใจเอง นะครับแต่อย่าตามกิเลสตัวเอง แล้วก็อย่าเชื่ออย่า คือไม่พักไม่เพียรนะครับไม่พักตามกิเลสแล้วก็ไม่เพียรตามอวิชชา แค่เนี้ยเราก็จะอยู่ในอริยมรรคอยู่ ไม่ต้องกลัวหรอกครับอยู่ในมรรคอิ่มเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้น นะครับ ดูไม่ค่อยไฮโซเท่ากับพี่อาทิตย์คุณกับอาจารย์นิเวศพูดเลย แต่มันก็อย่างเงี้ยครับผมว่า ก็คนละแนวคนละแนวถือว่าคนละแนวแล้วกันนะครับคนละแนว ถ้าใครเคร่งเครียดก็ต้องมีกูใช่ไหมครับง่ายๆ ถ้าใคร ไม่ได้ยังไงไม่เข้าใจพูดแล้วทำไมหมอพูดไม่เข้าใจมันก็กูอีกอะ ทั้งแถบเลย ก็วางไอ้พวกนี้ไปครับไม่ต้องคิดเลยมาก นะครับแล้วก็อธิษฐานใจสู่ใจครับง่ายๆ คือที่มันแปลกคือของมันมีอยู่แล้วนะแต่เราไม่เข้าใจมัน เนี่ยพี่ทำเต็มไปหมดก็เขียนเรื่องเนี้ย ก็ไม่เข้าใจ ฟังหลวงตามาตั้งกี่รอบเป็นกี่พันไฟล์ก็ไม่ว่าเราเข้าใจนะเดี๋ยวมาก็ไม่เข้าใจทุกครั้งก็มาอย่างเงี้ยทุก2 อาทิตย์นะครับก็ยังไม่ มาอย่างเงี้ยครับ ประหลาดศาสนาพุทธเนี่ยเรื่องแค่เนี้ยเรื่องสองอย่างเนี่ย ครับ
ให้ไปชีเมาออกมาช่วยเราประสบการณ์ตรงคู่กับหมอก็ได้
ครับ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
เดี๋ยวก่อนที่แม่ชีเมาจะเล่าผมเล่าเรื่องของผมก่อนนิดนึงแล้วแม่ชีเมาเล่าเลยครับนั่งแค่ระหว่างเดินนะครับ เมื่อก่อนผมก็ชอบมาวัดนะครับ เดินเข้ามาวัดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากผมก็ไม่เข้าใจว่าผมชอบอะไร เป็นไหมฮะผมชอบเดินมาวัด วัดนี้ด้วยนะวัดอื่นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มีวัดอันนี้กับวัดเทพ ที่ชอบเดินเข้ามาในวัด คือมันเป็นความสงบไง คือเราก็ไม่เข้าใจว่า เราชอบความสงบ ออกไปแล้วก็เอ๊ะทำไมไม่สงบกลับมามันสงบอีกแล้ว แล้วอย่างเงี้ยให้อยู่นานๆอย่างเงี้ยครับซึ่งผมไม่เข้าใจว่า ไอเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ในเรา นะครับอย่างที่หลวงปู่ชาสอนว่าจิตเนี่ยสงบอยู่แล้วนะครับ ใจสงบอยู่แล้วแต่จิตที่ไม่สงบเป็นกิเลสเฉยๆนะที่หลวงตาโพสต์มาอันนั้นแหละครับที่ผมว่าเป็นคำพูดที่ง่ายแล้วก็ ง่ายเนาะ แล้วก็เมื่อกี้อีกหนึ่งผมลืมตกไปนิดนึงหลวงตาบอกว่า ตอนที่ผม แยก ชั้นกับพระพุทธเจ้าจากกันนะครับก็หลวงตาบอกให้รวมกันซะก็เป็นเอกธรรมโมเพราะว่าทุกอย่างมันรวมกันอยู่แล้วมันเธอจะไปแยกทำไม นะครับ ซึ่งอันเนี้ย เป็นไฮไลท์เลยนะครับพูดเล่นๆมันแต่เป็นไฮไลท์ ว่า มันไม่มีอะไรแยกออกจากกัน ทุกอย่างมันเป็นพื้นเดียวกันหมด ตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตแล้วก็อีกกาลนานก็จะรวมกันอยู่อย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ไฮไลท์วันนี้ครับรวมกันหมดทุกคน